ช่อง Kiwi by Family บ้านเฮากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมบ้านไม้เก่า ของอีกเจ้าหนึ่งเนาะจ้าเนาะที่อยู่ในเขตอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม สำหรับเจ้านี้ก็ชื่อร้านเพิ่นก็เทพประสิทธิ์เรือนไทย ก็ได้มีโอกาสมา พบมาพ้อกับเจ้าของบ้านพอดีจ้า เพิ่นก็ให้การต้อนรับเนาะ ก็ยินดีให้ถ่ายบ้าน ก็ได้คุยรายละเอียดกับเพิ่นก็ น่าสนใจอยู่จ้าสำหรับรายละเอียดต่างๆก็มาชมไปพร้อมๆกันเนาะ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านทรงจั่ว ขนาด6x6 เมตร50อยู่ในราคา 550,000 บาท มี2ห้องนอน1ห้องน้ำ มีห้องโถง มีระเบียงด้านหน้าพร้อมม้านั่ง มีเคาน์เตอร์อเนกประสงค์หรือว่าครัวให้เนาะ แล้วก็ ไม้ฝาบ้านหลังนี้ก็สิเป็นไม้สักทั้งเบิด ไม้พื้นก็สิเป็นไม้จิก ไม้แดงผสมกัน ส่วนประกอบต่างๆก็เป็นไม้เก่าไม้เนื้อแข็งที่ทางร้าน ได้ เฮ็ดประกอบเป็นตัวบ้าน ท่านผู้ชมท่านใดอยากยกสูง ก็สามารถเฮ็ดได้ ทางร้านก็ยกสูง ให้2 เมตร สิเป็น ยกสูงเป็นเสาไม้หรือว่าเสาปูน สิจ่ายเพิ่มอยู่ในราคา 40,000 บาท จากราคาบ้าน 550,000 เนาะ ถ้ายกสูงก็สิเพิ่มอยู่ 40,000 บาทบ่ว่าสิเป็นเสาไม้หรือเสาปูนก็ราคาเท่านี้ การจัดส่งก็ส่งฟรีทั่วประเทศไทย ทุกจังหวัดฟรีทั่วประเทศไทย ราคาที่แจ้งไปก็พร้อมติดตั้งฟรี ในเรื่องของหลอดไฟทางร้านก็ติดตั้งให้ เดินสายไฟตามจุดต่างๆไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็หลอดไฟ ก็ติดให้ ห้องน้ำ ก็ต่อเติมให้เรียบร้อย พร้อมสุขภัณฑ์พร้อมปูกระเบื้อง บ่ว่าสิเป็น ฝาผนังก็ปูกระเบื้องกันน้ำพื้นก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อย แล้วก็เฮ็ดบ่อเครอะให้เรียบร้อย ก็คือ บ้านหนึ่งหลังพร้อมอยู่ได้ทันทีเลยเพราะว่าทางร้าน เฮ็ดให้ครบวงจรเบิด พร้อมส่งฟรี อยู่ในราคานี้ สำหรับบ้านหลังนี้ก็ถ่ายห้องนอนจากหน้าต่างให้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะ เพราะว่าประตูกุญแจล็อกแล้วเปิดบ่ได้ แต่ว่าในเรื่องของการจัดส่งทางร้านก็เก็บรายละเอียดให้ทุกอย่าง ก็คือลูกค้าบ่ต้องห่วงเนาะ หายห่วง ในเรื่องสี ในเรื่องประตูหน้าต่างก็เช็กความเรียบร้อยเบิดทุกอย่าง อันนี้ก็สิเป็นโซนด้านหลังของบ้าน ก็สิมีบันไดลงด้านหลังพร้อม ก็สะดวกสบาย ขึ้นด้านหน้าลงด้านหลัง ด้านหลังก็ต่อเติมได้อีก หลอดไฟห้องน้ำเฮ็ดให้พร้อมใช้งาน แต่ว่าภายในห้องนอนถ้าต้องการติดแอร์ก็คือลูกค้าต้องติดตั้งเองเนาะ ในส่วนของแอร์นี่ทางร้านบ่ได้ติดตั้งให้ แต่ว่าส่วนอื่นๆของบ้านคือทางร้านเฮ็ดให้ครบวงจรเบิด สามารถอยู่ได้พร้อมอยู่ได้ทันทีต่อไปก็ขึ้นไปชมบนบ้านกันเลย ในส่วนของบันไดก็กว้างประมาณ1เมตร บันไดก็มี3ขั้น ขึ้นมาก็สิเจอระเบียงยาวพร้อมม้านั่ง ส่วนระเบียงนี่ก็ประมาณ6คูณ1เมตร50 กว้างเมตร50เนาะ ฝ้าก็เป็นฝ้าหลุมไม้ระแนง ไม้เก่านำมาเฮ็ดฝ้า ม้านั่งยาว อันนี้ก็คือห้องนอนในโซนด้านหน้า โซนด้านหลังถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งแล้วก็คือออกแบบคือกันเนาะ ขนาดห้องก็ส่ำกัน ห้องนอนทั้งสองห้องก็มีขนาด3คูณ2เมตร50 ภายในห้องนอนก็สิบุด้วยสมาร์ทบอร์ด พร้อมติดตั้งแอร์ พื้นไม้ก็เป็นพื้นไม้เต็ง ทางอีสานก็เอิ้นไม้จิก ไม้แดงผสมกันเนาะ ต่อไปก็ชมภายในตัวบ้าน เข้ามาถึงตัวบ้านก็สิเจอโถง กว้างโล่ง แล้วก็ มีเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ ในส่วนฝ้าหรือว่าผนังก็บุด้วยสมาร์ทบอร์ดเนาะ ด้านหน้าก็สิเป็นเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ ติดตั้งไว้ให้ มีช่องลม ระบายอากาศ ถ่ายเท กลิ่นอับกลิ่นชื้น อันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำหนึ่งห้อง มีขนาดประมาณ2คูณเมตร50นี่ก็ประตูด้านหลัง บันไดลงด้านหลัง ก็สามารถต่อเติมหรือว่าลาดปูนเฮ็ดเป็น ห้องครัวห้องหยังข้างนอกก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของเรา ก็เบิ่ง ภาพรวมไปนำกัน ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมเป็นแบบบ้าน เพื่อท่านผู้ชมท่านใดเบิ่งแล้วมัก หรือว่าสนใจ ก็สามารถติดต่อทางร้านได้โดยตรงเนาะจ้ะเนาะก็แนบเบอร์โทรไว้ให้อยู่ท้ายคลิป หรือว่าอยู่ใต้คลิปก็สิมีรายละเอียดของบ้านที่อยู่เบอร์โทรบ้านทุกหลังที่ช่องได้นำเสนอลงไปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งก็สามารถเบิ่งได้จ้ารายละเอียด ทุกอย่างเฮ็ดไว้ให้อยู่ในคำอธิบายใต้คลิป สามารถกดชื่อคลิปสังเกตใต้คลิปก็มีให้เบิด เพื่อท่านผู้ชมท่านใดฟังบ่เข้าใจบ่รู้เรื่องก็สามารถเข้าไปเบิ่งใน ช่องทางนั้นได้เนาะ เพิ่มเติม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่ให้การ ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมา ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอยากได้บ้านก็ขอให้ได้สมปรารถนา สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีจ้า